ดวงรายปักษ์ในเดือนกุมภาพันธ์ในปักหลังนี้ของชาวราศีธนูในเรื่องของการงาน การงานของชาวราศีธนูในช่วงนี้คุณกำลังหางานหรือกำลังทำงานที่จะก่อร่างสร้างเม็ดเงินให้กับคุณ หากใครที่มีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการงาน ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นในตนเองในการแก้ไขปัญหา หรือในการมุมานะขยันอดทนบากบั่นเกี่ยวกับการงานของคุณ คุณก็จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีสำหรับชาวราศีธนูในช่วงนี้จะมีงานใหม่ๆ เกิดโอกาสใหม่ๆให้กับตัวคุณเองในเรื่องของการงาน ซึ่งคุณก็จะทำและชื่นชอบและประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก หากคุณมีความอดทนขยันหมั่นเพียร และมีความตั้งใจจริงในงานนั้นๆ ก็ขอให้คุณได้มุ่งมั่นอย่างเต็มแรง เพราะว่าความประสบความสำเร็จก็จะรอคอยคุณในอนาคตอันไม่ไกลนี้ ในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวราศีธนูในช่วงนี้คุณค่อนข้างจะมีเงินสะพัดมากพอสมควร คุณอาจจะมีรายจ่ายหรือปัญหารายจ่ายมาก แต่บางอย่างอาจจะเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับการซ่อมดูแลหรือซื้อของเกี่ยวกับยานพาหนะบ้านช่องของคุณเอง ดังนั้นหากคุณมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะยังไงเสียมันก็ยังเป็นทรัพย์สินของคุณ ช่วงนี้คุณอาจจะมีเงินสะพัดสมบูรณ์พูนสุข ได้กินอาหารดีๆหรูๆมีโชคลาภพอสมควร ในเรื่องของความรัก ความรักของชาวราศีธนูในช่วงนี้คุณอาจจะมีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันสำหรับคนที่มีคู่มากขึ้น เพราะว่าคุณได้ฝ่าฟันอุปสรรคหรือมีปัญหาร่วมกัน คุณอาจจะขอคำปรึกษาร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของคน การงาน หรือแม้กระทั่งเรื่องของการเงิน หากคุณช่วงนี้หันไปหาคู่ของคุณ คู่ของคุณก็จะคอยปลอบประโลมหรือให้คำปรึกษาได้เป็นอย่างดี สำหรับคนที่เป็นคนโสด คนโสดช่วงนี้คุณอาจจะยังรู้สึกว่าคุณอาจจะยังไม่อยากมีใครหรือโฟกัสไปที่ใครเนื่องมาจากว่าคุณอาจจะให้ความสำคัญในเรื่องของคนอื่น คุณมีความเห็นอกเห็นใจคน แต่มันไม่ใช่ในเรื่องของความรัก เป็นในเรื่องของความช่วยเหลือต่างๆนานา ทั้งนี้หากคุณมีความรักในช่วงนี้หรือมีคนใหม่ๆ ก็ขอให้คุณสังเกตดูว่าเขาเข้ามาหาคุณเพราะผลประโยชน์ หรือเขาเข้ามาหาคุณเพราะความรักจริงๆ